ทุกคน คู่เพื่อน งานบวช ว่าที่พระอมพรชนะ ไม่ห่างกันเลยจ้า คือแบบ ตัวติดกันตลอด ตั้งแต่ไปอ่ะ ตั้งแต่ไปถึงจนแบบจนแห่ตอนแห่ คือแบบฮัลโหลห่างกันบ้างก็ได้ น้ำก็คอยเสิร์ฟกันตลอดนะถ้าโดนดูแล take care เพื่อนดีมากทุกคน take care ดีมาก ตาก็เริ่มจะหวานกันหน่อยแล้วล่ะ เผลอๆคอนเย็นนี้ลิ้นพันกันแล้วมั้ง ด้วยความน่ารักมัน relax ไงทุกคนอย่าไปดราม่าน้องนะ ช่วงแบบวันหยุดเขาอะมันหยุดหลายวัน คนเรามันก็ต้องมี relax ต้องมีแบบวันผ่อนคลาย มีปาร์ตี้ มีอะไรบ้าง มันคือความสุขของกะทินะ ว่ากันไม่ได้ มันไม่ใช่เวลาทำงานของเขาแล้วเขาเป็นวัยรุ่น ชีวิตพวกเขามันยังไปอีกไกลอ่ะ มันยังแบบ เขาก็คือวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะ บุ๋มไม่ซีเรียสเลยนะอันเนี้ย คือแบบ เขารู้ตัวเขาเวลากินคือกินเวลาทำงานคือทำงานไง ไม่ใช่แบบ เขามีความรับผิดชอบอ่ะ ใดๆแล้วคือแบบน่ารัก ก็ดูสิทุกคนนั่งอ่ะ แขนไม่มีที่วาง เนาะ คือแบบว่า มีทำได้อยู่คนเดียว คนอื่นไม่กล้า โอ้ยตาย ฉันจะบ้าตายงานบุญนะเนี่ย งานบุญนะเนี่ย อิ่มบุญกันเลยทีเดียวเชียว พวกเราก็อิ่มบุญ อิ่มบุญ อิ่มตา อิ่มใจ อิ่มอก อิ่มใจ อิ่มไปหมด น่ารักอะ น่ารักทุกคนนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่คู่เพื่อนทุกคนเต็มที่มาก ปลดปล่อยเต็มที่อ่ะ น่ารัก ถ้าใครเอามาดราม่านะ เกินไป ดราม่าเรื่องน้องดื่มน้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีบ้างนะ มีใครบ้าง คนเขาทำงานเต็มที่มันก็ต้องมีวันปลดปล่อยอะ ไม่รู้บุ๋มไม่สนใจ ใครจะอะไรก็แล้วแต่ อนุโมทนาบุญกับพระว่าที่พระอมพชนะเย็นนี้
นะครับช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงช้าๆนะครับ
พี่ปาย
เดี๋ยวจะให้นะครับ
นมปีเลยแม่ นมปีเลย โดนตีเลย พี่นุ๊ก โดนตีเลยแบงค์ โดนตีเลยแบงค์ เธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละเนาะมันเป็น